색안경 인기가 보지 마요 난 좀 다른 여자인데 겉은 화라해도 아직 돌아온 거요 you know Oh yeah yeah STAYC girl is going down 안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอมก k-pop ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงสาวๆ STAYC กันนะครับ เนื่องจากว่าในตอนนี้นะครับ STAYC เนี่ยได้มีการออกมาประกาศว่าจะงดออกรายการ Inkigayo ในสัปดาห์นี้นะครับหลังจากที่ ISA นะครับสมาชิกจาก STAYC นั้นเจ็บข้อเท้านะครับได้รับบาดเจ็บที่บริเวณข้อเท้าทำให้ไม่สามารถขึ้นแสดงแล้วก็ร่วมแสดงกับเพื่อนๆในวงได้ทาง STAYC เนี่ยก็ได้มีการออกมาประกาศว่าจะงดขึ้นร่วมรายการ Inkigayo ในสัปดาห์นี้ไปก่อน ซึ่งรายการ Inkigayo นั้นนะครับก็เป็นรายการเพลงอีกหนึ่งรายการจากทางช่อง เอส บี เอส นั่นเอง และ STAYC นั้นนะครับในตอนนี้ก็กำลังอยู่ในช่วงโปรโมทการ comeback เพลงใหม่ที่มีชื่อว่า Beautiful Monster นั่นเองนะครับในตอนนี้นะครับทาง High Up Entertainment นั้นก็ได้มีการออกมาแถลงให้แฟนๆเนี่ยได้รับทราบกันว่าในตอนนี้ ISA นะครับสมาชิกจาก STAYC ได้รับบาดเจ็บตรงบริเวณข้อเท้าทางด้านขวานะครับและในตอนนี้กำลังเข้ารับรักษาตัวอยู่ซึ่งอาการบาดเจ็บของ ISA นั้นนะครับทำให้เธอเนี่ยไม่สามารถที่จะเต้นหรือว่าไม่สามารถที่จะเคลื่อนไหวข้อเท้าหรือว่าเคลื่อนไหวร่างกายเนี่ยโดยใช้น้ำหนักทิ้งน้ำหนักไปตรงบริเวณเท้าเนี่ยได้เยอะเท่าไหร่นะครับก็เลยเป็นอุปสรรคต่อการเต้นแล้วก็การแสดงบนเวทีนั่นเอง ดังนั้นเนี่ยได้มีการหยุดพักนะครับแล้วก็ประกาศออกมาว่ากิจกรรมของ STAYC นั้นในตอนนี้จะหยุดพักไปก่อน รวมไปถึงในงาน fansign นะครับสมาชิกคนอื่นๆใน STAYC เนี่ยก็จะยังเข้าร่วมนะครับในวันที่ สามสิบเอ็ด นี้ ซึ่งหลังจากนี้ไปนะครับทางค่ายเนี่ยก็ได้บอกเพิ่มเติมเอาไว้ว่าถ้าหาก ISA นั้นอาการดีขึ้นหรือว่ามีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมและสามารถกลับมาร่วมทำกิจกรรมกับเพื่อนๆได้อีกเมื่อไหร่เนี่ยก็จะประกาศออกมาให้แฟนๆนั้นได้รับทราบกันอีกที แต่ว่าสำหรับรายการ Inkigayo นั้นนะครับก็ต้องงดกิจกรรมของ STAYC ไปก่อนโดยอาการบาดเจ็บของ ISA นะครับมีอาการบาดเจ็บที่บริเวณข้อเท้าด้านขวาแต่ดูเหมือนว่าอาการเนี่ยจะไม่ได้แย่มากมายอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ว่าจะต้องพักรักษาตัวแล้วก็งดเดินงดทิ้งน้ำหนักลงไปที่บริเวณเท้านะครับดังนั้นเนี่ยก็เลยจะต้องให้นั่งพักหรือว่านอนพักเพื่อรักษาอาการระบมที่ข้อเท้าเนี่ยให้หายดีขึ้นนะครับยังไงเนี่ยใครที่เป็นแฟนคลับของ ISA นะนะครับอย่าลืมมาส่งกำลังใจให้น้องกันเยอะๆมาส่งกำลังใจมาคอมเมนต์อวยพรให้ ISA นั้นหายจากอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าโดยเร็วและได้รีบกลับมาทำกิจกรรมโปรโมทกับเพื่อนๆกลับมาส่งต่อความสนุกสนานความน่ารักแล้วก็ความสุขนะครับให้กับแฟนๆของ STAYC นั้นได้เห็นแล้วก็ได้รับชมกันบนรายการเพลงนะครับกับการโปรโมทเพลง Beautiful Monster ซึ่งเพลงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเพลงของ STAYC นะครับที่เพราะแล้วก็ดีมากๆเลย การ comeback ครั้งนี้ของ STAYC นะครับก็สามารถสร้างสถิติใหม่ๆให้กับวงเนี่ยได้อย่างดีแล้วก็ทำได้ดีมากๆเลย ISA ก็ถือว่าเป็น member อีกหนึ่งคนในวงนะครับที่มีคนเนี่ยรักแล้วก็เอ็นดูกันมากๆเลย ทั้งเสน่ห์ความสวยแล้วก็เสียงร้องที่เเพราะแล้วก็มีเสน่ห์มากๆนะครับแฟนๆเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วง ISA มากจนเกินไปนะครับเพราะว่าอาการของน้องนั้นเนี่ยไม่ได้มีอะไรที่หนักมากในตอนนี้ก็เข้ารับรักษาเรียบร้อยแล้วก็กำลังพักรักษาตัวอยู่ให้หายดีขึ้นนะครับยังไงเนี่ยถ้าหากมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของ ISA นั้นเราจะนำมาทำคลิปเล่าให้ทุกคนฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับคลิปนี้ก็อย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้กับ ISA มาคอมเมนต์อวยพรให้ ISA หายเร็วๆกันเยอะๆนะครับยังไงก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับอมก k-pop แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยและกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับทุกคนสวัสดีครับอันยอง